กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับ brawler ตัวใหม่นะ ที่ใกล้จะเข้ามาแล้วในช่วง อ่า สิบสี่ วันนี้นั่นเองนะครับ นั่นก็คือตัวของ พี เอส นั่นเองนะครับ เป็นนักแม่นปืนนะ อ๋อ ระดับ Legendary ด้วย โอ้โห น่าจะโหดนะครับ คุณรู้จัก lifeguard สระน้ำใช่ไหม เพียสเป็นหนึ่งในนั้น เว้นแต่ว่าเขาจะยิงผู้คนแทนที่จะช่วยชีวิต อืม เขาคงไม่ใช่ lifeguard แล้วล่ะแบบนี้ เมื่อบัตรู้ว่ามีคนชิงช่องลงสระมากเกินไป เขาจึงเรียกเพียสมากวาดล้าง อ๋อ น่าจะเป็นคนรู้จักของบัสนั่นเองนะครับ อืม นักซุ่มยิงริมสระ เพียสยิงกระสุนไกลทรงพลัง ถ้ากระสุนโดนตัวศัตรู เพียสจะ จะ drop ปลอกกระสุนใกล้ๆ โอ้ แล้วถ้าไม่ตายคืออะไรเนี่ย ทำเครื่องหมายพื้นที่ จากนั้นยิง brawler ที่ถูกทำเครื่องหมายด้วยกระสุน ทะลวงกระสุนแต่ละนัด drop กระสุนที่ข้างตัวเพียส เฮ้ย อันนี้น่าสนใจว่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวเข้าไปดู อ่ะ ดูดู หนึ่ง อ๋อ มีของ drop จริงด้วย แล้วแม่ง แม่งทำ damage ด้วยคุณผู้ชม ปลอกกระสุนอย่างโกงเลย โอ้โห มันจะมี stack เหลืองด้วยนะ นี่ เห็นไหม stack เหลือง damage เพิ่มขึ้นด้วย โอ้โห กูว่าไม่ธรรมดาแล้วตัวเนี้ย คุณผู้ชม ยิงรัวได้ด้วยชิบหาย แม่งโหดว่ะ เฮ้ย ไอ้เหี้ยตัวนี้ถ้าไม่โดน nerf เนี่ยกูบอกเลยว่า มีความเป็นไปได้สูงที่จะโดน nerf เออ ถ้าได้มาแล้วนี่รีบซื้อรีบเล่นนะ เออ โหดแน่นอน กูดูจากสภาพแล้ว ดูดิยิงอย่างรัวเลย อ่ะ ulti เป็นการวางนะ ปึ๊บ บง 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 เฮ้ย โกง โกง คุณผู้ชมโกง โกงมาก ดูดิ ดูดิ ตรง ตึง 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 มันเหมือนเจาะเกาะเลยด้วยนะ อืม ตึง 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 แถมได้ damage เสริมแบบแรงๆมากคุณผู้ชม โหดมาก โหดมาก ใกล้ๆดิ โอ้โห โอเค ผมบอกเลยว่าตัวนี้ รับประกัน โหดแน่นอนครับ <laughs> เออ สำหรับตัวนี้นะครับ ถ้าใครมีเงินก็จัดก่อนได้เลยนะ ส่วนถ้าใครยังไม่มีก็รอมันมาแล้วกันนะครับผม ผมบอกเลยว่า น่าจะโหดแน่นอนนะสำหรับตัวนี้ เฮ้ย โอเคครับคุณผู้ชม สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ สำหรับตัวใหม่ที่ใกล้จะเข้ามานะครับ ก็ลองไปลองเล่นกันก่อนได้นะครับ ว่าคุณชอบตัวนี้หรือเปล่า ถ้าชอบเนี่ยก็ปักธงไว้ก่อนว่า น่าจะจัดแน่นอนประมาณนี้นั่นเองนะครับ เออ แต่อย่าเพิ่งเชื่อผมนะ เออ คุณต้องไปลองเอง โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงไปประมาณนี้นั่นเองนะครับผม